ทีมทอล์คสื่อของอังกฤษรายงานว่า มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกำลังพิจารณาคว้าตัวฮูเลี่ยน อัลวาเรซกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก อาร์เตต้าซึ่งเคยเป็นมือขวาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในทีมแมนซิตี้ได้คว้าตัวนักเตะของเรือใบสีฟ้า มาร่วมทีมอาร์เซนอลแล้ว2คน ได้แก่โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกและกาเบรียล เชซูส ในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ที่ผ่านมา ล่าสุดมีรายงานว่า อาร์เตต้าต้องการได้ตัวอัลวาเรซ มาเพิ่มพลังในเกมรุกให้กับปืนใหญ่ในการทำศึกซีซั่นนี้ อาร์เตต้าเห็นว่าอัลวาเรซยังไม่สามารถยึดตำแหน่งผู้เล่น 11 คนแรกของกวาร์ดิโอลาได้ ทำให้มีแววที่เจ้าตัวอาจตัดสินใจย้ายทีม เพื่อหาโอกาสลงสนามมากขึ้น นอกจากอาร์เซนอลแล้ว ยังมีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดและเชลซี ก็สนใจที่จะดึงตัวอัลวาเรซไปร่วมทัพเช่นเดียวกัน ทำให้การแข่งขันเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้ยิ่งดูเดือดมากขึ้น การคว้าตัวอัลวาเรซจะเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจสำหรับอาร์เซนอลในการเพิ่มความหลากหลาย และความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีม เพื่อการต่อสู้ในพรีเมียร์ลีกและรายการอื่นๆในฤดูกาลต่อไป